พร้อมแล้วกราบ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังคันเต วิสุวิสุรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังคันเต วิสุวิสุรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังคันเต วิสุวิสุรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
ตานะคันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ตุ อนิจจาวัฏสังขารา
สังขา รา อุปา
อุปา
ทวยธัมมิโน
ทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังโฆ
อุปาทิต วานิโรจันติเตสังโฆ ปัสโม
ปัสโม
สุโข
สุโข
อ
อ
นิจจาวัฏสังขา
นิจจ วัฏสังขา รา
ราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสโมสุโข
ขอทั้งหลายเชิญบูชา
ขอเชิญพระท่าน บูชาพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนังโอทนังอุทกะวรังพุทธัสสะปุเช ท่านใดเอา ท่านใดนำสังฆทานมา ผ้าอาบน้ำฝนนะครับครับ โปรดยกขึ้นนะครับ อิมานิ มะยังภันเต วัสสิกสาสิกานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัสสิกสาสิกานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้ง แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเตวะ มาตาปิตุ ปาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกะภัตตาหาร จากทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มาตกะภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทางของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทางของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแม่สวัยสอนสูงเนินเป็นต้นผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย คุณแม่สวัยสอนสูงเนินผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
หากท่านใดที่มีเครื่องสังฆทานนะคะ หรือผ้าอาบน้ำฝน หรือเทียนพรรษานะคะ ถวายได้เลยณเวลานี้ค่ะ
เดี๋ยว นายขอไปจับมาต่อเลย จะดัง ต่อไปเลย เอาไปหมดเลยยิ่งดี เพราะว่าเพิ่งถวายแล้วไม่มี
ยกเลยพี่
ยกเลยนะ
จ้ะ ครับถวายพระคุณเลย
เดี๋ยวแล้วหลอดไฟนี่ด้วยใช่ไหม
เอาเลยครับเอาเลยครับ พี่ช่วยกันยกต่อ
ในระหว่างนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญของวัดป่าสูงเนินนะคะ วันนี้มีผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมบูชาผ้าอาบน้ำฝนนะคะ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ คุณจำนงทองโรจน์1 ชุด 300 บาทคุณพรพันธ์ฉ่ำสูงเนินคุณธีรวรรณฉ่ำสูงเนินคุณนิชาฉ่ำสูงเนินนะคะ ท่านละ1 ชุดค่ะ300 บาท คุณอุบลพิเศษวิทย์นางสาวทิพารัตน์ขันโพแก้ว1 ชุดคุณเพ็ญศรีวิไลฤทธิ์ คุณบุภาทิพาวรรณพรร้านรอรัก คุณละไมหนูเพียคุณกมลพรบุภาโอเคนะคะคุณพุทธิพงษ์ภูมิโชคคุณลาวันหานสูงเนินค่ะ
เดี๋ยวให้ไปให้ท่านรับดีกว่า
คุณบานเย็นนุชเทียนและครอบครัวคุณจันสิริสมพงษ์พันเอกนิธิพล พันเอกหญิงอรสากลั่นสกุลและครอบครัว คุณธีรพงษ์คุณปังกรยงยศและครอบครัว พนอมกิจนสิริและครอบครัว ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะในส่วนของผ้าอาบน้ำฝนและมีผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมงานปูกระเบื้อง ปฏิสังขรณ์ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ คุณเพชรรัตน์นนภาพและครอบครัว1 ตารางเมตร600 บาทคุณลุงประชาคุณแม่เขมมาสิริผล 1,000 บาทคุณหยุยจันสะดวง1 ตารางเมตร600 บาทอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ และในวันนี้นะคะเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8วัดป่าสูงเนินนะคะมีกิจศาสนะ ที่ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมบุญ โดยในวันนี้หลังจากที่ทุกท่านรับพรจากพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้าณศาลาการประเรียนแห่งนี้นะคะโดยใช้เวลาในการสวดมนต์ทำวัดเช้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ และในเวลาประมาณ 10:30 น.ร่วมฟังธรรมเทศนาหนึ่งกันจากพระครูโสภิตญาณประยุทธ์นะคะพระครูโสภิตญาณประยุทธ์เป็นองค์แสดงธรรมในวันนี้นะคะ ในเวลาประมาณ 10:30 น.ณ ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะและเวลา 17:30 น.ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นณศาลาปฏิบัติธรรม และในเวลา 19:30 น.โดยประมาณนะคะร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถค่ะ และในวันนี้นะคะมีผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำปานะถวายพระภิกษุสงฆ์ในช่วงเวลา สวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะ คือร้านกินดีอาหารตามสั่งปากทางสูงเนินค่ะร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายน้ำปานะถวายพระภิกษุสงฆ์ และ ร่วมออกโรงทานนะคะเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะ300แก้วพร้อมขนมโดนัทค่ะ ก็คือร้านกินดีอาหารตามสั่งปากทางสูงเนินนะคะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุค่ะ
เอาไปไหน
ค่ะสำหรับความสำคัญในวันนี้นะคะวันอาสาฬหบูชาเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8มีเหตุการณ์สำคัญ4ประการนะคะก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าพระศาสดาของพวกเรานะคะได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8และเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นปฐมเทศนากันแรกคือธรรมจักรปัญจวัคคีย์ทั้ง5พระอัญญาโกณฑัญญะนะคะและประการที่4เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์องค์3คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
แก่พวกเราทุกท่าน ก็ขออนุโมทนา กับพวกเราที่เป็นเจ้าภาพปูกระเบื้อง ที่ศาลาที่เขาเติมมาใหม่ ก็ต้องขออนุโมทนาทุกท่าน ต่อมาแต่เดิมทีนั้น จะปูกระเบื้อง ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหินแกรนิต เพราะว่าถ้าปูกระเบื้องก็ต้องรอ เกือบออกพรรษา ก็จะให้เกือบออกพรรษาก็เลย เร่งเขาก่อน เตือนเขาก่อน บอกว่าตกลงกันเมื่อวาน ตกลงกันเป็น เมื่อวานว่า หลวงพ่อไม่มีค่ามัดจำนะ หลวงพ่อไม่มีจ่ายนะแต่จะมีจ่ายตอนกฐินเสร็จ จะมีไหมได้ไหม ก็เลยต้องบอกว่าได้หลวงพ่อแต่ของหลวงพ่อได้ หลวงพ่อวัดป่าได้ ก็เลยเอางั้นเอาเลย ทั้งหมดแล้วเนี่ย200 กว่าอย่างเนี่ย200 กว่าอย่างเนี่ย ก็ตกไปทั้งค่าอุปกรณ์ ทั้งค่าแรงของช่าง ของเขาเลยก็270,000 กว่าบาทแต่ตีไปเป็นเลขกลมๆก็280,000 280,000ทั้งหมด200 กว่าตารางเมตร ก็เลย บอกบุญกับพวกเราตามเดิมก็คือตารางเมตรละ600นั่นเลยทำกับเพื่อนนั่นเลย เพราะว่าอยากให้มันเสร็จก่อน เพราะว่ามันมี เรียกว่าฝุ่นมันเป็นฝุ่นคลุ้ง ฝุ่นของปูนมันคลุ้งกันเลยเวลาลงเข้าหน้าต่างมันก็ตีฝุ่นที่ยังไม่ได้ปูกระเบื้อง ตีแล้วก็มันมีแต่ฝุ่นข้างใน แล้วมันกลัวอันตรายกลัวอันตรายต่อปอดของแม่ขาว กลัวอันตรายต่อปอดของผู้ที่ใช้ศาลาปฏิบัติธรรมตรงนั้นก็เลยต้องตัดสินใจอย่างด่วน ไม่ได้บอกกล่าวพวกเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกล่าวพวกเราตอนนี้ แล้วก็พวกเราก็ร่วมกันขออนุโมทนาทุกท่านไว้ ในส่วนตรงนี้ในส่วนตรงที่เราเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องส่วนกฐินปีนี้ วัดป่ายังไม่มีนะ บอกเรา กฐินปีนี้วัดป่ายังไม่มีนะ แต่ใครมีจิตศรัทธาอยากเป็นร่วมกันเป็นกฐินเจ้าภาพหรือกฐินส่วนตัวก็เรียนเชิญเชิญพรของเรา เพราะว่าปัจจัยทั้งหมดนั้นจะมาสร้างตลาดมันเสร็จให้เสร็จก็เหลือหน้าต่างเหลือ ข้างหน้าเหลือข้างหน้าเรียกว่าข้างหน้าห้องมันจะมีประตูกระจกแต่กระจกมันอยู่ส่วนเดียว เหลือตรงประมาณแต่มันเป็นส่วนที่มันมาก ไปนิดหน่อยมันมากไปเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณพวกเราไว้ส่วนวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาดังที่พวกเรา เพ็ญเดือน วันเพ็ญเดือนอะไรเดือนแปด วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนแปดรู้นะผมไม่ลืมเลยเนาะไม่ไปกับโควิดวันเพ็ญเดือนแปดเป็นวันที่มีความสำคัญมาก สำคัญอย่างยิ่งเพราะวันนี้ ถ้าไม่มีวันอาสาฬหบูชาวันนี้พระพุทธศาสนา ก็ไม่เกิดที่เมืองไทยเรา และในโลกนี้ก็จะไม่รู้จักพระพุทธศาสนา และพระพุทธศาสนาก็จะหายไปในชมพูทวีปหายไปไม่มีใครรู้จักเพราะอะไรเพราะวันนี้เป็นวันที่กำเนิดเกิดสังฆรัตนะ สังฆรัตนะ เพราะถ้าไม่มีสงฆ์แล้ว พวกเราก็จะไม่มีพระพุทธศาสนาในหัวใจของพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้วันสำคัญให้เรามาร่วมกันวันนี้ก็เป็นวันการเวียนเทียนรอบอุโบสถ ก็เวลาทำวัดสวดมนต์เย็นก็เวลา5 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วก็เวียนเทียนก็ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป ฉะนั้นบอกกล่าวกับพวกเราไว้ในตอนนี้ไว้เพราะว่าเวลากินเวลาของพระสงฆ์มากแล้วมันก็จะ10 กว่านาทีแล้วเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วประมาณตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า ก็เมื่อกี้ ลุงอีสานได้เห็นได้กินส้มตำมันจะท้องจะร้อง เห็นข้าวเหนียวเห็นส้มตำเลยรู้สึกว่า ท้องมันเริ่มร้องเพราะมาตั้งแต่ตอนเช้าของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับพร ไป ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตันังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยะธามณิโชติระโสยะถา
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒา ปดาทิโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พาลัง ยัญจะโค ทักขินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิกรัตตังหิตายะสัพพานาโส อุปกาปติโส ยาติธัมโมจะยังนิทาสิโตเมตานะปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุ
โลปะเทนังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปตันติรัตนาตยานุภาเวนะรัตนา นยเตชะสาธุคโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตชยสิทธิทานังลาภังสุติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต วัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สังฆโยนิโสมินตาปาตังปฏิเสวามิ เทวะทวายนามัตายนามันตนายนาวิภูสนาย ยาวาเทวาอิมัสสกายาสติติยายามปนายวิเหสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ วะทังอัปปลาทังธรรมเมพันเต มายา ตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาทัง สามินา กตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อันทธานิมยังพันเต อาหุสามะพระหุจิยา มายังพระหุอานิยา
เยสถานิตุมเหปาลังวัญญาทา
สาธุ
ในวันนี้นะคะขออนุโมทนาบุญกับ ร้านกินดีอาหารตามสั่งปากทางสูงเนินนะคะที่จะมาเป็นเจ้าภาพน้ำปานะถวายพระคุณเจ้าในช่วงของทำวัดเย็นนะคะและ ร่วมออกโรงทานเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะ300แก้วและ พร้อมขนมโดนัทนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับร้านกินดีอาหาร